สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับครูนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 อัตราส่วนมาตราส่วนร้อยละนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนกันในหน่วยนี้ไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วน EP ที่ 1 สำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องการเขียนความหมายนะคะ ความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วนเป็น EP ที่ 2ข้อตกลงการเรียนออนไลน์นะคะ คือ 1 เข้าเรียนบทเรียนออนไลน์ ตั้งใจเรียนสรุปสาระสำคัญ 2. ทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ซึ่งคุณครูจะให้เมื่อถึงท้ายชั่วโมง หลังจากที่เราเรียนความรู้กันไปเสร็จแล้ว 3. ถ่ายรูปขณะเรียน 1 รูปแล้วส่งไฟล์ลงในลิงก์ Google Form 4. ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้ทุกหน้านะคะ แล้วส่งใน Google Form รูปแบบฝึกหัดถ่ายให้เห็นหมายเลขหน้าชัดเจนนิดนึงนะคะ นักเรียนเพื่อที่จะให้ง่ายหรือสะดวกต่อการตรวจสอบนะคะ และ 5. แบบทดสอบหลังเรียน ทดสอบเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ เรื่องอัตราส่วนมาตราส่วนร้อยละ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ วันนี้คือ 1. อธิบายเกี่ยวกับความหมายการเขียนและอ่านอัตราส่วนได้ 2. บอกความหมายเขียนและอ่านอัตราส่วนได้ และ 3. มีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติม แต่ก่อนที่จะไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ คุณครูจะพาเราไปเฉลยในแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายให้ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นข้อคู่ใช่ไหมคะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 ใหญ่เลยนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่าช้อนต่อส้อม ช้อนของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 นะคะ ส้อมมีทั้งหมด 4 นะคะ จะเขียนได้ดังนี้นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์คือ 6 ต่อ 4 อ่านว่า 6 ต่อ 4 คุณครูจะเฉลยไปรวดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายังเหลือเนื้อหาความรู้ที่เรายังไม่ได้เรียนกันนะคะ ต่อไปลูกเทนนิสต่อลูกปิงปอง ลูกเทนนิสขึ้นก่อน ลูกเทนนิสมี 4 นะคะ ปริมาณที่ 2 คือลูกปิงปองมีทั้งหมด 7 นะคะ เขียนได้ดังนี้คือ 4 ต่อ 7ต่อไปนะคะ เปรียบเทียบระหว่างส้มต่อกล้วย ส้มของเรามีทั้งหมด 5 ผล กล้วยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 9 ผลนะคะ อ่านว่า 5 ต่อ 9 คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนต้องทำถูกทั้งหมดแน่เลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่คุณครูก็มอบหมายให้เป็นข้อคู่เหมือนกันนะคะ แต่ข้อ2ใหญ่จะแตกต่างจากข้อ1ใหญ่ก็คือเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ2กันเลย ข้อ2เขาต้องการทราบอัตราส่วนของจานต่อชาม ซึ่งจานของเรามีเท่าไหร่คะ จานของเรามีทั้งหมด9ใบนะคะ ต่อชามทั้งหมด6ใบนะคะ จะเขียนได้ว่า9ต่อ6เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ปริมาณแรกนะคะ คือจานมี9ใบ ปริมาณที่2ที่เป็นตัวส่วนมีทั้งหมด6ใบ อ่านว่า9ต่อ6ต่อไปเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนิดนึงนะคะ ก็คือเหรียญ1บาทต่อเหรียญสลึงเหรียญ1บาทเรามีอยู่ทั้งหมด1เหรียญนะคะ เหรียญสลึงมีทั้งหมด4เหรียญปริมาณแรกที่เขาต้องการเปรียบเทียบคือเหรียญ1บาทมีอยู่1เหรียญ เหรียญสลึงมีอยู่4เหรียญ อ่านว่า1ต่อ4นะคะต่อไปนะคะ เด็กชายต่อเด็กหญิง ถ้าเรานับแล้วเด็กชายจะมีทั้งหมด5คน เด็กหญิงมีทั้งหมด11คน ปริมาณแรกคือเด็กชาย เด็กชายมี5เขียนเป็นตัวเศษนะคะ เด็กหญิงมีทั้งหมด11คน ให้นำมาเขียนเป็นตัวส่วน เพราะว่าเป็นปริมาณที่2ที่ต้องการเปรียบเทียบนะคะ อ่านว่า5ต่อ11ต่อไปในหน้า115นะคะ หน้า115คุณครูก็ให้ทำข้อคู่ใช่ไหมคะ ในหน้า116เป็นข้อ4ใหญ่ที่ต่อเนื่องกันนะคะ เขียนแทนกอไก่นะคะ เด็กต่อผู้ใหญ่ เด็กของเรามีทั้งหมด9คน ผู้ใหญ่มี3คน เขียนโดยใช้สัญลักษณ์คือ9ต่อ3ในรูปเศษส่วนคือ9ต่อ3 9เป็นปริมาณแรกนะคะ ส่วนด้วยปริมาณที่2คือ3ต่อไปเด็กต่อทุกคนนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเรานับแล้วได้คนทั้งหมดคือ12คน เด็กเป็นปริมาณแรกเด็กต้องขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น9ต่อ12เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือ9ต่อ12ต่อไปนะคะ ทุกคนต่อผู้ใหญ่คำว่าทุกคนนะคะ นับแล้วได้ทั้งหมด12คนต่อผู้ใหญ่นะคะ เป็นปริมาณที่2ต้องเอาไว้ฝั่งขวามือนะคะ ก็คือ3เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ12ต่อ3แบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 ในหน้า 116 นะคะ กอไก่เขาบอกว่าต้องการที่จะรู้ธงรูปสามเหลี่ยมต่อธงรูปห้าเหลี่ยมธงรูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมด 4 นะคะ ธงรูป ห้าเหลี่ยมมีอยู่ทั้งหมด 6 นะคะเขียนได้ดังนี้คือ 4 ต่อ 6 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน จำนวนที่ 1 คือ 4 ส่วนด้วยจำนวนที่ 2 คือ 6 ต่อไปขอไข่ธงทั้งหมดต่อธงรูปสามเหลี่ยม ธงทั้งหมดเรานับแล้วนะคะก็คือสามเหลี่ยมมีอยู่ 4 ห้าเหลี่ยมมีอยู่ 6 รวมกันแล้วได้ 10 นะคะต่อรูปสามเหลี่ยมคือ 10 ต่อ 4 เขียนในรูปเศษส่วนจำนวนที่ 1 คือ 10 ส่วนด้วยจำนวนที่ 2 คือ 4 ต่อไปข้อคอควายธงรูปห้าเหลี่ยมต่อธงทั้งหมดธงรูปห้าเหลี่ยมมีอยู่ 6 ส่วนธงทั้งหมดคือมี 10 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คืออะไรคะ 6 ต่อ 10ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดในชั่วโมงที่แล้วต่อไปนะคะจะเป็น เรื่องความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วน EP ที่ 2 นะคะเราจะต่อจาก EP ที่ 1 นะคะก็คือการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณในอัตราส่วนเป็นไปได้หลายลักษณะดังนี้นะคะเดี๋ยวมีลักษณะอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะคือ 1 การเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนย่อยคำว่าส่วนย่อยกับส่วนย่อยก็คือปริมาณมีอยู่ทั้งหมด 2 ปริมาณใช่ไหมคะก็คือเอาปริมาณ 2 ปริมาณมาเปรียบเทียบกันซึ่งมันเป็นส่วนย่อยของกันและกันยกตัวอย่างเช่นชมพู่ต่อมะม่วงมะม่วงต่อชมพู่แบบนี้เป็นต้นนะคะเราจะเห็นว่าชมพู่มี 4 ต่อมะม่วงที่มี 7 ต่อไปมะม่วงต่อชมพู่มะม่วงมี 7 ต่ออะไรคะต่อชมพู่ที่มีอยู่ 4 ผลแบบนี้เป็นต้นนะคะเราจะไม่นิยมเขียนสลับกัน ยกเว้นแต่ว่าโจทย์ปัญหาจะให้หาปริมาณอะไรขึ้นก่อนต่อไปนะคะการเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะคำว่าส่วนย่อยกับส่วนรวมก็คือการนับปริมาณ2ปริมาณนี้รวมกันนะคะแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับส่วนย่อยในลักษณะนี้จะมีความใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงนะคะกับเศษส่วนมากที่สุดนะคะยกตัวอย่างเช่นจำนวนชมพู่ต่อจำนวนผลไม้ทั้งหมดก็คือจำนวนชมพู่เป็นส่วนย่อยของจำนวนผลไม้ทั้งหมดนั่นเองเท่ากับ 4 ต่อ 11 จำนวนมะม่วงต่อจำนวนผลไม้ทั้งหมดมะม่วงเป็นส่วนย่อยของ จำนวนผลไม้ทั้งหมดเท่ากับ 7 ต่อ 11 แบบนี้เป็นต้นนะคะแล้ว 3. การเปรียบเทียบส่วนรวมกับส่วนย่อยนะคะจะเห็นว่าเป็นยังไงคะคือการเปรียบเทียบจำนวนทั้งหมดปริมาณ เขียนปริมาณที่เราสนใจนำมารวมกันต่อจำนวนส่วนย่อยนะคะ ยกตัวอย่างจำนวนผลไม้ต่อจำนวนชมพู่ ซึ่งผลไม้รวมแล้วนะคะ รวมชมพู่กับมะม่วงจะได้ทั้งหมด 11 ผล เมื่อนำมาเปรียบเทียบนะคะ ผลไม้ต่อชมพู่จะเท่ากับ 11 ต่อ 4 ต่อไปนะคะจำนวนผลไม้ต่อจำนวนมะม่วงนะคะ ผลไม้มี 11 ต่อจำนวนมะม่วงมี 7 จะได้ว่า 11 ต่อ 7 ในกรณีที่ปริมาณ 2 ปริมาณมีหน่วยต่างกัน เรานำมาเปรียบเทียบกัน เราจะต้องเขียนอัตราส่วนต้องใส่อะไรคะ หน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผงโกโก้ 16 ช้อนชา ผสมนมสด 8 แก้ว ผลไม้ขออภัยค่ะ ผงโกโก้เป็นช้อนชา ต่อนมสดเป็นแก้วนะคะ เท่ากับ 16 ต่อ 8 เขียนโดยใช้สัญลักษณ์คือ 16 ต่อ 8 เขียนในรูปเศษส่วนคือ 16 ต่อ 8 ดังนี้เลยนะคะ เราจะต้องใส่หน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ ถ้าปริมาณเป็นยังไงคะ มีหน่วยต่างกัน ยกตัวอย่างนะคะ มาดูกันที่หน้า 116 นะคะ ในหน้า 116 ของเราตรงนี้ ข้อ 4 เขาให้เราเติมหน่วยเขียนอัตราส่วนแบบใช้สัญลักษณ์นะคะสำหรับข้อนี้คุณครูจะพาทำข้อคี่ให้เราไปทำข้อคู่ด้วยตัวเองนะคะ ข้อคี่มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ หมวกมีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นใบนะคะ ต่อเด็กมีหน่วยเป็นคนนะคะ เขียนเปรียบเทียบนะคะนำหมวกเป็นปริมาณที่ 1 ขึ้นก่อนคือ 5 ใบนะคะ ต่อนักเรียนหรือเด็กเป็นคนคือ 6 ใช่ไหมคะ ก็จะเขียนได้ว่า 5 ต่อ 6 แบบนี้นะคะ ข้อ 2 ให้ไปทำเป็นการบ้านด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเปิดพร้อมกันในหน้า 117 นะคะ หน้า 117 ข้อคี่นะคะ รถแท็กซี่เป็นอะไรคะ เป็นคันนะคะ ต่อผู้โดยสารเป็นคน เขียนในรูปอัตราส่วนเท่ากับนะคะ เขาให้ปริมาณหรือจำนวนที่ 1 คือรถแท็กซี่มีทั้งหมด 2 คันนะคะ ต่อผู้โดยสารเป็นคนมีทั้งหมด 8 คน เขียนได้เท่ากับ 2 ต่อ 8 นะคะ ต่อไปข้อ 5 ใหญ่คุณครูก็จะพาทำข้อคี่เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อคู่ให้ทำด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าโจทย์ต้องการทราบว่าร้านค้าขายขนม 3 ถุงราคา 100 บาทนะคะ เราต้องเขียนว่าขนมเป็นถุงนะคะ ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วย ต่อราคาเป็นบาท เท่ากับ 3 ต่อ 100 ต่อไปข้อที่ 3 ร้านขายอาหารซื้อไข่ไก่มาทำอาหารทุก 7 วันจำนวน 210 ฟองนะคะ ซึ่งเวลาเป็นอะไรคะ เวลาเป็นวันนะคะ เวลาเป็นวัน ต่อไข่ไก่ ต่อไข่ไก่เป็นอะไรคะ ต่อไข่ไก่เป็นฟอง เป็นฟอง เท่ากับ 7 ต่อ 210 เพราะฉะนั้นข้อ 5 ใหญ่เหลืออีก 2 ข้อคือข้อ 2 และข้อ 4 ให้นำกลับไปเป็นการบ้านแล้วฝึกหัดทำด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดทักษะทำให้เข้าใจความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อย่ารอแต่เฉลยจากคุณครูนะคะ ต้องฝึกหัดทำด้วยตัวเองก่อน ต่อไปนะคะในหน้า 118 เป็นการเติมรูปนะคะ โดยเขาจะให้อัตราส่วนนะคะ ให้เราเติมสามเหลี่ยมให้ได้อัตราส่วนสามเหลี่ยมต่อสี่เหลี่ยมเท่ากับ 4 ต่อ 7 ซึ่ง เขาให้สี่เหลี่ยมมาแล้ว 7 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมลงไปสามเหลี่ยมเติมลงไปอีกเท่าไหร่คะ เติมลงไปอีก 4 รูปนะคะ ดังนี้ สมมุติว่าสามเหลี่ยมนะคะ คุณครูวาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวาดรูปสามเหลี่ยมอีก 4 รูปได้ดังนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เขาให้เราเติมรูป เป็นไงคะ เติมรูปสี่เหลี่ยมให้ได้อัตราส่วนรูปทั้งหมดต่อรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ 12 ต่อ 8 ซึ่ง เราทราบแค่ว่าเขาให้รูปดาวมาทั้งหมด 4 รูปใช่ไหมคะ รูปทั้งหมดคือ 12 รูปจากโจทย์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติม รูป เท่าไหร่คะ เติมรูปสี่เหลี่ยมอีกกี่รูปคะ เพื่อที่จะทำให้ได้อัตราส่วนรูปทั้งหมด 12 ต่อ 8 ก็คือเราจะต้องเติมรูปสามเหลี่ยมอีกทั้งหมด 8 รูปนั่นเองค่ะนักเรียน เติมอีก 8 รูปนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เติม 8 รูปเราจะเห็นว่าเป็นยังไงคะ เมื่อเรานับทั้งรูปดาวและรูปสามเหลี่ยมรวมกัน จะได้รูปทั้งหมดคือ 12 ต่อ 8 ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เหลืออีก119 นะคะ 119 ต่อไปข้อที่ 5 เขาให้เติมรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ได้อัตราส่วนรูปทั้งหมดเท่ากับ 15 ต่อ 9 เราจะเห็นว่ารูปวงกลมขึ้นก่อนรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปทั้งหมดจะต้องมีเท่าไหร่คะ 15 โดยรูปที่เป็นอัตราส่วนหรือจำนวนที่ 2 จะต้องมี 9 เพราะฉะนั้นต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวน 9 รูป 9 รูปเลยนะคะ จัดไป 9 รูป 3 4 5 6 7 8 9 ครบ 9 แล้วนะคะ หลังจากเราได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 9 รูป เราจะต้องนำมาพิจารณาว่าเราจะต้องสร้างวงกลมกี่รูปนะคะ ถึงจะได้เท่ากับ 15ใช่แล้วค่ะนักเรียนเราจะต้องสร้างวงกลมอีกทั้งหมด 6 รูป เพราะว่า 9 บวก 6 เท่ากับ 15 ซึ่งเท่ากับจำนวนของรูปทั้งหมดนะคะ สร้างวงกลมเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ครบแล้วนะคะ อัตราส่วน เหลือข้อคู่นะคะ คือข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 6 ให้นักเรียนนำไปวาดด้วยตัวเองนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับการเติมรูปคือเราจะต้องสังเกตจากโจทย์ก่อนเลยว่าต้องเติมจำนวนไหนขึ้นก่อนและจำนวนไหนต้องเติมทีหลังนะคะ ซึ่งเราจะต้องสังเกตจากอัตราส่วนให้ดีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เราจะมาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณในอัตราส่วน เราจะมีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะนะคะ โดยมีลักษณะที่ 1 คือการเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนย่อย ลักษณะที่ 2 เปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนรวม ลักษณะที่ 3 การเปรียบเทียบส่วนรวมกับส่วนย่อย ในกรณีที่ 2 ปริมาณมีหน่วยต่างกัน เราต้องนำมาเปรียบเทียบกันแล้วอย่าลืมเขียนใส่หน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะ นี่สำคัญมากเลย แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดจากหน้า 116 ถึง 119 นะคะ ให้ทำเฉพาะข้อคู่นะคะ เพราะว่าข้อคี่คุณครูได้ทำการเฉลยแล้วนะคะ สำหรับ ต่อไปนะคะ EP นี้ก็จะสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะคะ คือเรื่องความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วน EP ที่ 2 ส่วนชั่วโมงหน้าเราจะไปขึ้นในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากัน นะคะ เป็นเรื่องถัดไปที่เราจะมาเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ